สิทธิพิเศษของผู้สวมร่างตอนที่ 5 ฉันพบว่าตัวเองคือคนในครอบครัวโลเรลไล ในเรื่องการหวนคืนจนกว่าจะกอบกู้โลกได้ที่เคยอ่านอยู่พักนึงในช่วงพักเบรก พ่อของฉันกับบรินคือเลโอนาร์ด โลเรลไล เขาเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุระดับสูงผู้มีอนาคตไกลหอคอยงาช้างทองคำ รู้จักกันในนามนักเล่นแร่แปรธาตุหัวกะทิ แต่เขากลับถูกเขม่นจากกลุ่มคนมีอำนาจจนทำให้เขาต้องกลายเป็นคนเร่ร่อน สี่โกสี่โก เคานต์กิลเลตได้จ้างเขาเข้ามาทำงานในราคาถูก เนื่องจากเขาถูกตราหน้าว่าเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวลูกติดสอง นักเล่นแร่แปรธาตุที่เอือมระอากับโลกเต็มทีแล้ว จึงอุทิศตนให้ตระกูลเคานต์ภายใต้สัญญาทาส ลูกสาวกับลูกชายไอเลตและบรินจึงเติบโตขึ้นมาเป็นคนใช้ของตระกูลเคานต์ไปโดยปริยาย ดังนั้นไอเลตจึงได้กลายเป็นสาวใช้ที่ต้องคอยทำงานบ้าน มือนั่น ส่วนบรินก็กลายเป็นคนที่ต้องคอยถูกตีแทนเจ้าเด็กเกเรนั่น เออ นี่เหรอ คือว่าคุณชายเขาตอบคำถามผิดหมดทุกข้อก็เลย
แต่ถึงยังไงวันนี้ก็ไม่ได้โดนตีหนักหรอก เพราะว่าฉันส่งการบ้านแทนแล้ว ทำไมถึงทำกับเด็กอายุ12ขนาดนี้นะ ไม่ได้การละ อย่างน้อยก็ไปหายามาทาก่อนมั้ย ไปหาพ่อกันเถอะ
ไม่ได้นะ จะให้พ่อรู้ไม่ได้ ถึงจะโดนตีทุกวัน แต่ฉันก็ยังอยากเข้าเรียนคาบเรียนของคุณชาย ว่าไงนะ พ่อไม่รู้เหรอ ไอ จู่ๆเป็นอะไรไปน่ะ เธอบอกเองว่าจะเก็บเป็นความลับไม่ให้พ่อรู้แลกกับที่เธอกินพุดดิ้งของฉันไปไม่ใช่เหรอ อึก มีอะไรรองท้องไปก่อนแล้วเหรอเนี่ย แบบนี้ฉันคงพูดอะไรไม่ได้แล้วสินะ เข้าใจแล้ว งั้นอีกเดี๋ยวเราค่อยไปหายาที่ห้องวิจัยด้วยกันก็แล้วกัน เดี๋ยวฉันทายาให้พี่เอง ครอ อะไอ เป็นอะไรไปน่ะ ก็เธอเรียกฉันว่าพี่เป็นครั้งแรกในรอบ4 ปีเลย เมื่อก่อนฉันเคยถามว่าฉันเป็นพี่ชายแบบไหน เธอเคยบอกว่าฉันเป็นพี่ชายที่ทั้งทึ่มแล้วก็ซื่อบื้อก็เลยไม่อยากอยู่ด้วยแถมยังไม่อยากคุยด้วย ร่างนี้นิสัยใจคอไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่สินะ งานในครัวเป็นงานที่เหนื่อยมากจริงๆเลยนะเนี่ย อะอืม ฮ่าฮ่าฮ่า อืม ใช่แล้ว พอลำบากมากๆเข้าฉันก็โตขึ้นในชั่วพริบตาเลยล่ะ ต่อไปนี้จะเรียกพี่บ่อยๆก็แล้วกันนะ ลืมอดีตไปเถอะ ยังไงก็ตาม ตอนนี้ฉัน
คือไอเล็ตแล้ว ฉันจะรับช่วงต่อดูแลพี่ชายที่แสนดีคนนี้เอง จริงเหรอ ห้ามกลับคำนะ จริงสิพี่ชาย ว้าว รู้สึกเหมือนมีน้องสาวกับเขาจริงๆสักที แต่ฉันไม่ได้หมายความว่าเมื่อก่อนเธอคือน้องสาวตัวปลอมนะ ก็แค่รู้สึกดีมากน่ะ อุตส่าห์คิดแบบนั้น เป็นเรื่องที่ต้องขอบคุณนายต่างหากล่ะ ในชาติที่แล้วฉันก็มีพี่ชายแท้ๆอายุ12เหมือนกัน ฉันก็เลยทำตัวสบายๆด้วยได้ ไม่ว่าจะมองยังไงก็เป็นน้องตัวปลอม
เด็กๆจ๊ะ เดี๋ยวทำอะไรเสร็จแล้วไปกินของว่างกันนะ ครับ ค่ะ รีบล้างจานที่เหลือแล้วไปกินของว่างกันเถอะ อืม ตายจริง ไอเล็ตมีหน้าที่ล้างจานเหรอเนี่ย
เนลลี่ น่าสงสารจัง ล้างไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมือก็ได้แห้งแตกกันพอดี ฉันเตรียมของว่างกับชาให้คุณผู้หญิง พวกเธอคงไม่ได้กินหรอกนะ หืม ทำดีแล้ว ขยันทำตัวน่าหมั่นไส้จริงๆ เด็กคนนี้ หืม ค่าประสบการณ์ถึงขีดสุดแล้ว การทำอาหารถูกปลุกเป็นเลเวล2 คุณสามารถใช้ทักษะทำอาหารจากผลไม้หวานได้ คุณสามารถใช้ทักษะการทำของว่างขั้นพื้นฐานได้ คุณสามารถใช้ทักษะการชงชารสเลิศได้ โอ้ เลเวลอัพเร็วมาก แต่ว่า คุณสามารถใช้ทักษะการชงชารสเลิศได้ การชงชา ก็นะ งานวาดพวกนี้ก็เหมาะกับพี่น้องที่ไม่มีความรู้อย่างพวกเธอดีนั่นแหละ นี่ฟังฉันอยู่หรือเปล่า มัวเหม่ออะไร ปัก ขอก โอ๊ย หัวเธอแข็งเป็นหินเลย ใครกันแน่ที่ต้องพูดแบบนั้นน่ะ ยังไงก็เถอะ เจ้าพวกหัวทึบพวกนี้ เนลลี่
อย่าทำตัวหุนหันพลันแล่นสิ เด็กรับใช้ของคุณผู้หญิงไม่รู้จักทำตัวสุขุมแบบนั้นแล้วจะใช้ได้เหรอ คะ คุณอีเซลล่า ใบชาที่ฉันสั่งให้เธอไปตวงมาเรียบร้อยแล้วหรือยัง คะ คือว่า ดูเหมือนคนนั้นจะรับผิดชอบเรื่องของว่างของเคาน์เตสสินะ ยิ้ม ถ้างั้น คุณหัวหน้าคนครัวคะ ชาสำหรับของว่างน่ะค่ะ หนูขอชงได้มั้ยคะ ไอเล็ต เธอน่ะเหรอ หนูอยากชงชาให้คนที่เหนื่อยล้าได้ดื่มกันน่ะค่ะ ได้สิ งั้นก็ลองดู แค่ชงชาเนี่ยนะ ลำบากไม่เข้าเรื่อง ทำอะไรกันเหรอ หืม ไอเล็ตชงชาให้น่ะ
พี่ ๆ คะ ชามาแล้วค่ะ นี่ชาที่น้องเล็กของพวกเราชงให้เหรอเนี่ย จะดื่มให้อร่อยเลย สุดยอดเลยไอเลตเนี่ย น่าดื่มจัง หืม ว้าว ตายจริง อะไรกัน อร่อยมากเลยนะเนี่ย นี่ชาที่เราดื่มกันเป็นปกติจริงเหรอ นี่เฟรชช่า ฉันเองก็อยากลิ้มรสชาด้วยเหมือนกันนะ ถ้าอยากชิมขนาดนั้นก็ไปขอไอเลตซะสิ ไม่เป็นไรค่ะ ยังมีอีกเยอะ เชิญดื่มได้เลยค่ะ ตะโกน นี่เธอ สะดุ้ง คะ มัวแต่ทำเรื่องซื่อบื้ออยู่สินะ